ราศีกุมดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม ดวงชะตาโคตระดี จะมีช่องทางมีความหวังมีโอกาสทั้งการงานการเงินความสุขความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะ ทั้งที่การงานดูเหมือนแปรปรวนแต่มันไปได้ อย่างอัศจรรย์โดยต้องมีความหวังและกำลังใจ โดยที่จะต้องไม่ไปอยู่กับทุกข์กับบางเรื่อง แต่จะต้องหามุมในหาดีในร้ายในงาน แล้วเดี๋ยวมันไปปุ๊บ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 ดีเองเลยฟันธง
อืม
คนเกิดราศีกุมไม่ใช่วันไหน คือหนึ่งผูกดวงวางลัคนาอยู่ราศีกุม ข้อที่สองระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ น่าจะสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาแล้วจะจำไม่ผิดนะ แต่พวกกุมเนี่ยคุณต้องรู้ละราศีกุมคิดง่ายราศีกุมเป็นคนลักษณะดังต่อไปนี้หนึ่งเป็นคนแปลกๆที่ชีวิตพ่อแม่ครอบครัวแตกแยก หรือไม่อยู่กับพ่อกับแม่ บ้านเรือนร้อนเป็นไฟจึงไปนู่นมานี่ตั้งแต่เด็กๆและไม่อยู่กับที่ชีวิตนั้นแปลกๆแตกต่างพ่อจากแม่จากไม่จากเป็นก็จากตายอยู่กับบ้านแล้วร้อนเป็นไฟอยู่ไม่ได้เป็นคนเจ็ดตำบลชิดชอบการเปลี่ยนแปลงชิดมันตายแล้วเกิดใหม่บางทีไปมั่วสุมกับอบายมุขแต่ไม่ติดแต่กลับเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้ได้อย่างแปลกๆอย่างน่าตื่นเต้นเป็นคนที่มีชีวิตที่มีลางสังหรณ์มีจิตวิญญาณอ่านจิตใจจิตวิญญาณคนได้เป็นคนที่ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆอ่ะเป็นไหมล่ะถ้าเป็นก็คือกุม และราศีกุมในตอนนี้นะ ถูกดาวเสาร์โคจรทับดวงชะตาถูกดาวพุธโคจรทับดวงชะตาในวันที่สิบหกมีนาที่พุธย้อนกลับมาถูกดาวอาทิตย์โคจรทับดวงชะตานี่ถ้าดาวโคจรทับดวงชะตาจะร้ายหรือดีจะประการใดก็ตามทีในราศีห้าราศีนี้ได้แก่ราศีมิถุนกันตุลธนูกุม เรียกว่าเป็นเอกนรเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ในทางโหราศาสตร์
ค่ะ
แปลว่าจะดีดีร้ายประการใดล้วนให้ประสบการณ์จิตวิญญาณพลังก่อดูต่อดวงชะตา แต่ชาวราศีกุมต้องรู้เอาไว้ นะต้องรู้เอาไว้ เพราะว่าไอ้เสาโคจรทับลัคนาเนี่ยมันจะทุกข์ก็ได้สุขก็ได้นะเสาทับลัคทับจันทร์จะพันร้าย
จริงค่ะ
เกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนี แต่ถ้าเป็นราศีกุมเสาทับลัคคือภาระที่เป็นความทุกข์
เอกะ
ภาระเรื่องลูกภาระเรื่องบ้านภาระเรื่องรถแต่ภาระที่เป็นไปและดำเนินอยู่ในเวลานี้นับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาที่เสาโคจรหนึ่งมีนาปีหกหก ถึงวันที่สิบแปดพฤษภาปีหกแปดคือปีนี้
ค่ะ
เสาโคจรทับลัคนาถ้าคุณผ่านมันไปได้
ดี
คุณคือเพชรไม่ผ่านเป็นถ่านผ่านเป็นเพชรมันคือจุดทดสอบผมก็ผ่านจุดแบบนี้มาแล้วคุณนั้นมันเข้าในเรือนคู่มิตรนะเสาทับลัคนาราศีเกิดเนี่ยมันเจ้าเรือนคือราหูนะเสากับราหูมิตรต่อกัน จะไปกลัวอะไรคุณต้องเรียนรู้ทุกข์อย่างนี้ให้ได้ อะไรที่เป็นทุกข์คุณจงจำไว้นะ คุณที่เกิดในราศีกุมในขณะนี้อะไรที่เป็นทุกข์คุณจงอยู่กับมันเป็นเพื่อนกับมันเรียนรู้มันแล้วมันจะเป็นกำลังให้คุณ มันจะเปลี่ยนวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสต่อมาเวลานี้ดาวพุธใจโคจรย้อนมาเนี่ยดาวพุธโคจรย้อนมามันคือดาว ที่เป็นคู่สมพล คู่สมพลคืออาทิตย์คู่กับศุกร์คู่สมพลพุธคู่กับเสาร์ราหูคู่กับจันทร์พฤหัสคู่กับอังคารนี่เป็นดาวคู่สมพลถ้าดาวนี้มาจรคู่กันกระทบกันร่วมกันเมื่อไหร่มันมีกำลัง สมพลคือกำลังสูงสุดกำลังในการคิดกำลังในการพูดกำลังในการกระทำขอให้เป็นกุศลเท่านั้นแหละ คุณมีความหวังหรือยังตื่นรู้ตื่นตื่นประกอบกับอาทิตย์ก็จรทับตั้งแต่กลางกุมภาที่ผ่านมาถึงกลางมีนาใช่ไหม
ค่ะ
อาทิตย์มาจากภพปัตตนิแสงสว่างมาให้แม้เป็นประแต่มันก็มีแสง ดาวจรสัมผัสเกิดปรากฏอาทิตย์สัมผัสกับเสาคู่ธาตุไฟแน่นอนผมจะพูดให้ฟังนะ เวลานี้ คุณที่เกิดในราศีกุมที่รับชมอยู่เนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยมากคุณอาจจะเหมือนไฟลวกคุณอาจจะเป็นอะไรก็ตามที แต่คุณต้องมีสติรู้เท่าทันไฟลวกรีบดับไฟ เหนื่อยเหนื่อยอะไรกาย พัก ใจ วางมัน แล้วบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนี่เป็นความจริงนะแต่อาจารย์กำลังจะบอกไงว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะกำลังจะผ่านไปแล้วก็จะปรากฏเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่คุณต้องเรียนรู้เอาเป็นประโยชน์ในสิ่งที่เป็นทุกข์ให้ได้นะและที่สำคัญคือในเวลานี้นะดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนการเงินเป็นมหาอุดดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินโคจรเดินหน้าเป็นประทุมเกณฑ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
พฤหัสสี่ศุกร์
ก่อนสิบสี่พฤษภาคมแปลว่าคนเกิดราศีกุมถ้ามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรคุณจะได้เงินแบบแปลกๆคุณจะได้เงินจากทางที่ไม่ใช่ทางเดิมๆคุณได้เงินจากทางนั้นทางนี้ทางนู้นทางนั้นทางนั่นทางนู่นทางนี้นี่หว่า
หลายทาง
คิดสิ ทำสิหวังสิลงมือสิ ทำไปเถิด จะเกิดผลเพราะฉะนั้นมันมีหลายประการหลายอย่างนะที่เกิดขึ้นเพราะดาวมันชุมนุมในเรือนการเงินเห็นไหม
ค่ะ
แต่แน่นอนคนเกิดราศีกุมเนี่ยในเวลานี้มีราหูจรเข้าเรือนการเงินมันมีภาระเรื่องการใช้เงินตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาปีหกหกเป็นต้นมาคุณจะมีรายจ่ายเป็นตัวตั้งต้นรอเลยแล้วมันก็จะมีโกแรงกดดัน หลายจังหวะเลย สิบหก สิบเจ็ดตุลาปีหกหกมาไล่มา มาปีหกเจ็ดนะปีหกแปดแทบขาดใจแทบขาดใจใช่ไหมแต่มันผ่านพอได้ผ่านปริมๆใช่ไหม <laughs> นี่แหละเป็นแบบนี้จนกระทั่งวันที่ห้าพฤษภาคมแล้วคุณจะพลาดไม่ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีกุมหรือราศีใดๆ เพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นยิ่งใหญ่เมื่อปีสองพันสามสิบแปดตอนนั้นอาจารย์เป็นหมอดูแล้ว แต่เป็นหมอดูสมัครเล่นและเป็นได้หลายปีแล้วด้วยอาจารย์ถูกไปอบรมที่ป่าหวายในนามของ ซี พี เป็นพนักงาน ซี พี แล้วปีนั้นเกิดสุริยคราสพาดผ่านประเทศไทย ตั้งแต่เหนือจดใต้ แบบสะพายแล่งในทางโหราศาสตร์จะบอกจะมีการสูญเสียบุคคลสำคัญของแผ่นดิน ปีนั้นเราสูญเสียสมเด็จย่าปีสามแปด อาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีใช่ไหม เรามีพายุเข้าทางภาคใต้กระทูลเลยเนี่ยยุ่นวุ่นวายไปหมดมีคนตายนู่นเพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่อาจารย์เห็นว่าเป็นขวัญกำลังใจ เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ดับภัยพระราหูเป็นข่าวทุกเล่มทุกหนังสือพิมพ์อาจารย์คือเห็นและรู้สึกดีกับพระรูปนี้และอยากได้เป็นอาจารย์ตั้งแต่ปีสามแปดตรงนั้นและไปยืนกับไอ้อ้วนอารีวันจตุทองในพิธีตั้งแต่เริ่มพิธีตั้งแต่ต้นจนจบทุกที่ในวัดมีคนยืนไม่มีที่นั่งเลยเต็มไปหมดเลยหน้าวัดล้นล้นหลามนั่นคือปฐมบทของศรัทธาในพระราหู ในพิธีของเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัย ตอนนั้นดูดวงให้อ้วนอารีวันจตุทองรองนางสาวไทย พูดให้ฟังเลย จึงเป็นที่ตั้งใจว่าถ้าวันหนึ่งเป็นศิษย์ท่านจะเรียนรู้พิธีกรรมแก้เคราะห์เสริมกำลังใจของคนแบบนี้แล้วก็กราบฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านในปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วหลังจากนั้นก็ใกล้ชิดท่านเรื่อยมา แล้วก็ร่วมพิธีช่วยงานพิธีท่านเรื่อยมาจนกระทั่งมาจัดพิธีนพเคราะห์ดังนั้นพิธียิ่งใหญ่จะถูกจัดในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมปีนี้พิธีย่อยจัดวันที่ห้าพฤษภาคมที่ราหูย้ายแต่อาจารย์เห็นว่าห้าพฤษภาคมราหูย้ายสิบสามพฤษภาคมพฤหัสบดีย้ายสิบเก้าพฤษภาคมดาวเสาร์ย้ายเออน่าจะจัดใหญ่เลยครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบสี่พฤษภาดังนั้นพิธีย่อยห้าพฤษภาได้ราหูย้ายภาคเหนือคุณอยู่ใกล้เหนือไปเลยไม่ต้องมาที่ผม วัดพระธาตุลิบุญชัย ท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกท่านจัด โดยมีอาจารย์พงเทพอ่านองค์การมั้ง ที่ลานหน้าพระราหูคณะสะดือเมืองจังหวัดลำพูน ภาคอีสานไปเลยวัดสาลอยนครราชสีมาวัดที่ยโมสร้างที่อาจารย์เป็นเพิ่งไปมาเนี่ย มีพระราหูทรงครุฑองค์เดียวอยู่ภาคอีสานไปนั้น เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ให้ดูเป็นระยะนะ ภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชแต่ภาคกลางราหูองค์ใหญ่ที่สุดเนี่ยจัดที่ไว้ที่วัดเจ้าอามลานเทพ จะจัดการบวงสรวงบูชาสักการะเทพบูชาเทวตาพลีสามรอบโดยรับเจ้าภาพที่มาไม่ได้หรือมาได้จะจะนำทำพิธีชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาเลยครับติดต่อสอบถามเอาชื่อปรากฏติดที่เครื่องบูชาเพื่ออาจารย์จะนำบูชาสักการะแบบนี้ได้ นะ รับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเตรียมของทัน นะ วันที่ห้าพฤษภาคม แล้วถ้าพิธีใหญ่เจ้าภาพเดิมๆที่เคยร่วมกันน่ะ ยี่สิบสี่พฤษภา และจะมีเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพกลางเจ้าภาพย่อยแล้วมีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ และจะมีความอลังการบนโลกที่เปลี่ยนแปลง เครื่องดนตรีประกอบพิธีวงซิมโฟนี บรรเลงเพลง ประกอบอัญเชิญเทวดาเป็นครั้งแรกของโลก อลังการไหม
ต้อนรับเลย
เพื่อให้มีความสุขแบบสากลจักรวาล ในไตรภพจะรู้ประจบบรรจบทั้งหมดทุกสิ้นทุกทุกสถานอาจารย์จะแต่งชุดพราหมณ์อัญเชิญครูเทพพรหมทั้งหลายประกอบพิธีเข้าฌานในบารมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นั้นเจ้าภาพใหญ่เนี่ยอาจารย์มีของพิเศษอาจารย์จะอธิษฐานกดพิมพ์พระสมเด็จ มวลสารทุกอย่างครบถ้วนผสมตำด้วยความตั้งใจตัดด้วยมือทีละองค์แบบโบราณการก่อนที่เจ้าคุณสมเด็จพระอาจารย์โตธรรม แล้วให้เจ้าคุณสมเด็จธงชัยเมตตาอธิษฐานจิตเป็นมงคลประสิทธิ์และทุกองค์จะมีเส้นเกศาสี่สมเด็จและมีอธิธาตของเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยวอุปชาอาจารย์จะได้เป็นมงคลที่เป็นพระสมเด็จจริงๆแล้วมีผงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผงดังๆคือผงจิรดา มีหมดครบถ้วนทุกสิ่งอย่างจะเป็นไม่จำหน่ายไม่ขายไม่ต้องถามจะให้กับเจ้าภาพใหญ่ อ่าบอกกล่าวอย่างนี้นะ นะติดต่อกันมาอาจารย์จะทำสักร้อยพระองค์ให้เจ้าภาพใหญ่ อธิษฐานนี้จะทำกล่องไม้ให้สวยงาม เป็นประวัติศาสตร์คุณจะได้ของดีเพราะพระสมเด็จคือพระแห่งความเจริญในทุกสถานนะเอาละครับราศีกุมเนี่ยก็จะมีดาวประจำตัวคุณย้ายแล้วเป็นไปตามนี้และก็จะเป็นปรากฏการณ์เกิดปรากฏฟังให้ดีนะตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภายาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าพระราหูจะเป็นเกษตราธิบดีทับคนเกิดราศีกุมจะตั้งตัวตั้งตนมั่นคงเริ่มต้นได้ตั้งแต่บัดนั้นแล้วนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน ปีหกเก้า ไปถึงสิบพฤศจิกายนปีเจ็ดหนึ่งพระราหูจะยกเข้าราศีมังกรเป็นมหาจักรเหมือนปีที่อาจารย์เกิด ในรอบสิบแปดปีคูณกันกี่รอบล่ะ เพราะปีที่อาจารย์เกิดราหูเป็นมหาจักรเป็นดาวที่มีกำลังเพราะอาจารย์เชื่อว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยจะได้รับคุณวิเศษของโลกราศีกุมก็จะรับคุณวิเศษของการเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยีในโลกที่เปลี่ยนแปลงนั้นด้วยเช่นเดียวกันคุณจงรีบตื่นตัวตื่นใจฟื้นกำลังใจทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วจะเป็นไปทางดีใครที่มีเหรียญพระราหูทรงครุฑแหวนพระราหูเอามาใส่เพราะท่านจะมีกำลังแล้วจากนี้เป็นต้นไปนับตั้งแต่ห้าพฤษภาคมแล้วและในช่วงนั้นนะในช่วงหลังจากวันที่สิบพฤศจิกายนปีเจ็ดหนึ่งนะเว้นไปปีครึ่งนะพระราหูจะจรเป็นมหาอุดอีกปีครึ่งและเป็นราชาโชคอีกปีครึ่งโอ้โหสุด บอกได้เลย นะเพราะนั้นคนเกิดราศีกุมจะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ตามพระราหูที่มีตำแหน่งจำไว้นะนี่นี่บอกกล่าวเพราะนั้นเดือนมีนาคมนี้จะเกิดอะไรเกิดขึ้นตามทีคุณต้องลบล้างความทุกข์ตัดความกังวลตั้งขวัญกำลังใจตั้งจิตกันใหม่โบราณเขาจึงมีเรียกขวัญไงขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าไปหลงตามผีอย่าไปในกามเพื่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะเอา ท่านหลวงเจ้าคุณเทพรัตนยศยกมามาสืบชะตาเรียกขวัญสักสักวาระหนึ่งในวาระใดไม่รู้ละท่านจะเรียกขวัญแบบล้านนาเพื่อเอาขวัญเข้ามาสู่กับตัวเราเราไปเพลิดเพลินกับอบายมุขไปเพลิดเพลินกับสิ่งต่างๆไปตกใจกับสิ่งที่เกิดปรากฏแล้วทำให้จิตเราเสียเนี่ยต้องเรียกมาให้หมด
อืม
นะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เป็นห่วงพวกคุณนะเอาละ ใครสนใจเรื่องเจ้าภาพติดต่อสอบถามมาที่ไลน์ดี
ติดต่อสอบถาม
แอท ฟันธงดอทคอม เพราะฉะนั้นในเรื่องชีวิตการงานการงานเนี่ยดาวการงานคุณเกิดราศีกุมในเวลานี้ในเดือนมีนาคมมันวิปริตเห็นไหม
ค่ะ
วิปริตในภพปุตตะมันมีเรื่องเดียวคือบริวาร
พินทุบะ
แปลว่าบริวารมีให้มันออกไปจบไปบางทีมันวุ่นวาย อย่าไปเสียใจหาใหม่ จงกระทำด้วยตนบริวารอาจจะมีปัญหาเพราะดาวอังคารเป็นพิทุบาท
ค่ะ
และวิปริตถูกต้องไหม
ค่ะ
มันมาจากการงานอันเกิดจากบริวารข้อหนึ่งตรวจสอบเคร่งครัดงวดเข้มงวดกับบริวารในการทำงานอย่าปล่อยปละละเลยจะได้ไม่ผิดพลาด ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ในเรื่องอื่นในเรื่องการเงินดาวการเงินก็เดินหน้าแล้วมันจะได้เงินอย่างอัศจรรย์
ไม่มีอะไรเลย เป็นสี่
นะจบไหม จบนะ
จบจบค่ะ